โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง kawsgf นะครับ มา เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการลง TOC นะครับผม หรือ Nightmare of Temple นะครับ ที่เลเวล 90 นะฮะ ที่ทุกคนติดกันอยู่นะครับว่าทำไมถึงผ่านลงไม่ผ่านกันสักที หรือ ทุกคนหาตี้ค่อนข้างยากนะครับ คือตี้เนี้ยนะครับ มันจะต้องเล่นเป็นระบบนิดนึงนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะ มาบอกให้ฟังแล้วกันเนาะ เริ่มแล้วครับ ก็คือ เงื่อนไขก็คือว่าทุกคนต้องมีเลเวล 90 ก่อนนะครับ ถึงจะมาลง ตัว Nightmare ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือพอใครเลเวล 90 นะครับ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเนาะ มันก็จะเป็นการ drop อาวุธเทพมานะครับ ให้ทุกคนได้ใส่นะครับผม ก็คืออย่างตัวของผมเนี่ยก็ ใส่หมดแล้ว เหลือแต่ รองเท้านะครับ ก็ยังเป็น รองเท้าสีฟ้าอยู่เลย จริงๆผมอยากได้รองเท้าม่วงนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปกันเลยนะครับ อันนี้คือต้องหาตี้ 5 นะครับ ถึงจะลงไปแล้วก็สู้ได้คุ้มค่ามากที่สุดครับ อันนี้คือผมจะมาบอก normal แล้วกันเนาะ เงื่อนไขของ TOC ก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะลงได้ 3 ครั้งนะครับ ลงจริง 3 ครั้ง ช่วยได้ 3 ครั้งนะครับ นี่ มันจะมีบอกอยู่ทางด้านซ้ายเนาะ แต่อันนี้คือรูปหน้าจอผมมันอาจจะบังนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเข้ามาในนี้ก็จะเห็นนะครับผม ก็จะมีเป็นตัว ของพวกนี้นะครับ เป็น normal นะ ถ้าลง hard เนี่ยอาจจะต้อง แข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกตอนหลังแล้วกันว่า เราจะสามารถลง hard ได้ยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้คือเราลง normal นะครับ ก็จะเริ่มแต่ตัวแรกนะครับ เป็นด้วงนะครับ ด้วงเนี้ย มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมีคลิปประกอบแล้วกันเนาะว่าด้วงมันจะลงยังไง ตัวปลาลงยังไงนะครับ แล้วก็ตัวไฟหลอดลงยังไง ตัวลมลงยังไง แล้วก็ ด่านที่ทุกคนติดหรือว่าไม่ผ่านมากที่สุดคือเป็นตัวนกฮูกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะต้องใช้ ในการคุยกัน หรือว่าเข้ามาคุยใน Discord หรือเป็นการเตรียมกันตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าหาตีนอกนะครับผม โอเค อันนี้มันไม่ได้ผ่านกันง่ายๆนะครับ คืออาจจะต้องแบบว่าต้องคุยกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าการที่เราจะ เล่นเนี่ย คือเกมนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วครับ มันต้องจัดตีเนาะ ก็อย่างน้อยก็จะมี damage 2นะครับ priest 1หรือไม่ก็ damage 3ไปเลย priest 1 tank 1หรืออะไรก็ว่ากันไปครับ แต่อย่างน้อยต้องมี damage สัก2ตัวครับ เอาไว้แบบ อย่าง sniper อย่างเงี้ยครับ ต้องมี2ตัวนะครับ ก็ที่ผมลงมาก็คือง่ายๆ ก็มี damage 2ตัว มี priest ตัวหนึ่ง มี พ่อค้าก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวแท้งก็ได้ ตัว ลูกล่อลูกชนก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆที่จะ ถนัดกันลงเนาะโอเคครับ อ่ะ ก็มาถึง hard นะครับ ว่าทำไมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ เพราะผมลงไม่ได้นะครับ ค่าพลังผมยังไม่ถึงก็คือ เราเข้ามาที่อาวุธแดนเทพนี่ครับ เข้ามาที่อาวุธแดนเทพนะ แล้วก็มาที่ season นะครับ มันจะมีบอกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ อัพตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลเวล5นะครับ แล้วอัพเนี่ย เพิ่มปุ๊บไป อ่ะ เฮ้ย โชคดี ผมโชคดีมาติด photo เฉยเลย อ่ะ โอเค ก็คือว่า ให้มาให้อัพ photo ตรงเนี้ย กับ research อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> นั่นแหละ 2 บรรทัดเนี้ย ให้มันเต็มประมาณ 40 หรือเกิน 40 ขึ้นไป เพื่อนๆอาจจะลง hard ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือถ้าค่ามันไม่ถึง เพื่อนๆจะโดน หักเปอร์เซ็นต์ประมาณ 200% ในค่าพลังการโจมตีหลักของเรา อย่างสมมติว่าผมมีพลังการโจมตียืนเมืองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ อัพไม่ได้อะไรนะสมมติผมมี 4,000 อย่างเงี้ย ผมอาจจะโดนหัก ปกติผมยิง 50,000 ผมอาจจะเหลือ 20,000 อย่างเงี้ยครับ อ่ะไอ้นั่นก็ว่าไป ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่โดนหักแน่นอน แต่ว่าถ้าค่าไอตัวเนี้ยไอ2อันเนี้ยครับ อย่างค่า photo อย่างเงี้ยครับ เป็นการโจมตี ไอ้นี่เป็นการพลังป้องกัน ถ้า photo ของผมเต็ม และไอ้นี่มันเต็ม ผมจะโดนข้างในเบาลงนะครับ ก็สามารถลง hard ได้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปบอกวิธีการลงตั้งแต่ตัวแรก เลยแล้วกันเนาะ ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ ตั้งแต่ Earth Lord นะครับ ยันตัวสุดท้ายเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยว ตัดคลิปไปดูวิธีการลงกันเลยแล้วกันครับ โอเคครับ ไปครับ โอเคครับ ก็ มาถึงตัวแรกนะครับผมเป็น Earth Lord นะครับ ก็จะเป็นตัว เป็นไร้รูปร่างนะครับ ใช้การ์ด เปลือกไข่อะครับผม แล้วก็เป็นขนาดใหญ่นะฮะ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ
ถ้าเป็น ผมเป็น snipe นะครับ ผมก็จะใช้เป็นธนูไฟนะครับ ยิงเข้า 75% นะครับผม ไอที่เห็นผมยิงเข้า 84 นี้คือผมใช้เฟืองนะครับผม
บอกด้วยก็ได้ครับ
โอเค ดันนี้ไม่ยากครับ ก็ยิงไปนะครับ ลดไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นตัวเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ 70% แล้วนะครับ ตัว Earth Lord เขาจะมุดดินนะครับ ให้เราถอยมาไกลๆนะครับ นะพอเขามุดดินเสร็จจะเห็น
มุด
เป็น
ตอนนี้มุดแล้วครับหาเสาเลยครับ
เส้นๆไหมครับ เห็นเป็นเส้นๆไหมครับ นั่นแหละครับ
โอ้ยโดน
คนที่โดนเส้นนะครับ ให้เราวิ่งวนไปเรื่อยๆ จนกว่า หินจะโผล่ขึ้นมานะครับผมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เราหลบต้นไม้นายอะเหมา เราก็คิดว่ากับดักมัน
วิ่งวนไปเรื่อยอันนี้ผมโดนแล้ว
แม่งเอ้ย
โอเค
นี่ก็วิ่งหนี
ไปครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ วิ่งวนจนกว่าจะมี แท่นหินขึ้นมานะครับ แล้วก็ล่อไอตัว Earth Lord นะครับ
เอาเสาไม่เกิด
วิ่งไปชนตรงแท่นหินนะครับ
ตีโดน
วิ่งไปชนจนกว่ามันจะ
นี่ขึ้นมาแล้ว
โผล่ขึ้นมานะครับพอมันวิ่งชนเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับมันโผล่ขึ้นมาเราก็อัดมันไปเลยครับ อันนี้คือก็จะมีอีก อย่างหนึ่งที่ควรระวังเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ
หลบเลเซอร์ด้วย
เป็นการจะบอกว่าเฮ้ย จะยิงแสงเลเซอร์แล้วนะให้เราหลบนะครับเป็นเส้นบวกโอเค เห็นไหมมันไม่ยากครับถ้าทุกคนเข้าใจเนาะโอเคครับงั้นเดี๋ยวตัวถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับพอมาถึงตัวที่2นะครับน้องหัววุ้นเรานะครับไอตัวป่าเนี่ยครับก็เป็น
มันจะอึดขึ้นเหรอหรือไง
ประเภทสัตว์นะครับขนาดใหญ่นะครับผมก็คือจะใส่การ์ดกอบลินนะครับ
โอ้ต่อย
แล้วก็ เอาธนูลมยิงเขานะฮะโอเคพอมาถึงเสร็จปุ๊บก็อัดใส่เขาเลยครับ
คนละมุมเลยครับทนาย
จนเลือดเขาเหลือประมาณสัก70นะครับเขาจะมีเขาจะบอกให้เราอะไปยิงตามเส้นนะครับ เห็นไหมครับตัวเส้นนะครับที่เขาจะบอกนะครับว่าให้เราไปยิงตามเส้นนี้แล้วให้เพื่อนๆอ่ะแยกกับพวกในตี้นะครับก็คือ3คนนะครับไปอยู่คนละมุมเลย อย่าให้ลูกน้องไปอยู่ตรงกลางหรือว่าไปหาแม่เขานะครับถ้าเขาไปอยู่ตรงกลางเขาจะระเบิดลูกน้ำออกมาแล้วเผลอๆเราตายเลยนะครับโอเคมาถึงมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ
อันนี้มันหันหน้ามามันจะเป็นคลื่นหักรากโพ
ก็มาถึงก็อัดเขาไปเลยแล้วก็ ระวังตรงน้ำนี่ด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วก็มาหลบหันหน้าก็โพ
ถ้าใคร damage ไม่ถึงเอ้ย เขาเรียกว่าอะไร defense ไม่พอหรือว่าพลังไม่พออย่างเงี้ยครับอาจจะโดนชุดเดียวร่วงเลยแล้วกันครับพยายามอย่า
ทีมแม่งชอบดู
อยู่ใกล้กันเพราะว่าพอเวลามันอยู่ใกล้กันเสร็จ
ยื่นเลน
มันจะ เป็นการเหมือนกระแทกใส่กันนะครับแล้วมันก็จะ เหมือนแบบว่า damage มันก็เลยเหมือนแบบว่า damage มันจะ พุ่ง หรือไม่ก็ทำให้เรา stun แล้วก็ตายนะครับ damage มันจะคูณ2เลยประมาณนี้ โอเคไม่ยากครับมาถึงก็อัดเขาเลย เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวครับตาย ไม่ยากครับ เห็นไหมครับผ่านละโอเคเดี๋ยวตัวตัดภัยครับ
อ่ะชิบหายแล้วหันมากู ไม่แล้วเมื่อกี้
โอเคครับ
กูเหลือ 2,000เนี่ย
มาถึงตัวที่3นะครับ ตัวไฟหลอดนะครับ
กึ่มพอไหม
ไอตัวนี้เป็นตัว
ให้ได้แต่
ไร้รูปร่างนะครับตัวเหมือนไร้รูปร่างตัวไหนดูดิ
กูย้าย
โอเคไม่มีอะไรครับมาถึงก็อัดมันเลยครับไม่มีกิมมิคอะไรทั้งนั้นนะครับ
ก็ต้องเข้าใจด้วยไอ้เหี้ย ยัง ไม่ฟื้นเลยเนี่ยฟื้นไม่ขึ้นเนี่ย
ก็ระวังลูกเตะมันอย่างเดียวก็พอ
ตรงว่าฟื้นไม่ขึ้นทุกวันนี้
ก็ให้พีทนะครับแซนใต้เท้าไว้เยอะๆนะครับแล้วก็
การทุกวัน
ไอ้แมวอะไรนะ
ฮิวเดียว
ตัวนี้ไปดึง
ไว้เนาะ
500,000
ไบโอปะ
แล้วก็อัดมาเลยครับใช้ถ้าเป็น
900,000
snipe นะครับใช้
โอ้โห
ตัวธนูน้ำนะครับเป็นการยิงมันนะ
น้อยไป
ก็ไม่มีอะไรครับ
บอกสิงโตคนละ
ด้านนี้ง่ายๆครับ
9
ไม่กึ่ม
จิบจิบ
คนละล้านเก้า
ไม่กึ่มไม่กึ่มเท่เลยเท่เลยอันนี้เท่เลยจากใจคนเลี้ยงงูสิงเลย
ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผ่าน ฉุยฉุยฉลุยแป๊บเดียว
ใช่อะสิงโตแดงพี่
เออ
เห็นไหมฮะ
พูดถึงก็
เรียบร้อยครับ ไปตัวถัดไปครับผม โอเค เรามาถึงตัวที่ 4 นะครับ ตัวลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวธาตุลมใช้ธนูดินยิงนะครับ ก็ ใช้ตัว การ์ดลมก็ได้การ์ดมาดากอล่าก็ได้นะครับ ที่โจมตีขนาดลมแรงขึ้น โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ ที่ต้องให้เพื่อนๆนะครับ หลบไอ้ลูกกลมๆเนี่ยครับเป็นรูปสายฟ้านะครับ แล้วก็พายุเห็นไหมครับ พายุเริ่มเกิดมาแล้วนะครับ อย่างผมเป็น snipe นะครับ ผมก็ต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะหลบมันนะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าไม่อยากให้ลูกกลมๆเนี่ยมันเกิดนะครับ เพื่อนๆต้อง คุยกับคนในทีมนะครับ เพื่อจะให้ไปปิดไอ้ลูกแก้วเนี่ยครับ ปิดไอ้ลูกแก้วที่มัน ปล่อยตัว skill ลูกบอลมาโจมตี เราที่อยู่ในวงในการยิงนะฮะ ก็คือว่าอาจจะต้องคุยกันนิดนึง เพราะว่าดันตัวที่ 4 มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ โอเค ยิงไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรครับ ก็ถ้าคุยกันในทีม กันเข้าใจ มันไม่มีอะไรยากครับ ก็อัดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ก็อาจจะต้องระวังพายุนิดนึงนะของผมวิ่งหลบแล้วนะ เห็นไหมครับ ก็วิ่งยิงวิ่งไค้ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรเยอะ
โดนบุรีเลยล็อกซอนแล้วบอกให้
ไม่ได้บุรีผมเตะไอพีโอตั้งแต่นาทีแรก
เห็นปะจะผ่านละ เห็นปะ โอ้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 เห็นไหมอย่างเจ็บเลยครับไอ้ลูกบอลเนี่ยเห็นปะไม่มีใครไปปิดนะฮะ ถ้าไม่มีใครปิดมันก็จะยิงใส่ตัวผมไปเรื่อยๆครับโอเคครับเห็นไหมผ่านละ ง่ายๆโอเคครับก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับนกฮูกนะฮะไอตัวนกฮูกนี้มันเป็น demon ghost ขนาดใหญ่นะครับก็อาจจะใช้การ์ดสตูปนะครับในการใช้ ในการใส่ตัวอาวุธนะครับแล้วก็ใช้ธนูอะไรก็ได้นะครับยิงมันเพราะว่า ถึงจะยิงมันก็ลด 30% อยู่ดีครับเพราะมันเป็น ghost นะครับโอเคไอกิมมิคดันนี้ก็คือว่ามันจะเสกดินน้ำลมไฟมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับพอมาถึงเจอมันครั้งแรกนะครับมันจะกลายเป็นไฟนะครับเราต้องบอกเพื่อนให้เพื่อนๆอ่ะที่อยู่รอบนอกครับ ดันนี้ก็คืออาจจะต้องคุยกันว่าใครเป็นคนจะไปปิดสวิตช์เสาไหนเสาไหนนะครับจะมีดินน้ำลมไฟนะครับเมื่อกี้ธาตุไฟมาเราต้องบอกเพื่อนว่าเฮ้ยธาตุไฟเกิดคุณต้องไปปิดสวิตช์เสาไฟถ้าไฟคุณไม่ปิดมันก็จะเกิดอยู่อย่างนั้น อย่างเราเป็นตัว snipe นะครับเราก็จะทำ damage ไม่ได้นะครับ โอเคไอ้นี้ลมนะครับนะเห็นปะพอลมออกมาก็ต้องบอกเพื่อนว่าให้ไปปิดเสาลมนะครับเสาลมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นะเห็นปะครับโอเคอันนี้ผมจะมี trick บอกเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่าตอนที่เรายิงไปเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับเลือดถ้ามันต่ำกว่า 50% เห็นไหมครับมันจะเริ่มเอ๋อครับเริ่มเอ๋อคือหมายความว่ามันจะบินวนรอบตัวเองนะครับ ให้เรา กดหรือว่าเรียกเพื่อนทั้งหมดนะครับ มาลุมสกรรมมันเลยได้เลยครับ ไออย่างนี้คือเป็นวิธีที่ผ่านง่ายที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ ผมว่าที่ผมเคยลงมานะ เนี่ยครับ ประมาณไม่ถึง1นาทีนิดๆนะครับ1นาทีนิดๆเองโอเคผ่านแล้วฮะ ใช่ไหมครับ ไม่ยากครับ โอเค ลองไปปรับใช้กันดูเนาะโอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ก็5ตัวนะครับที่ผมทำไปนะครับ ก็มันไม่ได้ยาก และไม่ได้ง่ายสักไปทีเดียวนะครับ อาจจะต้องการคุยกันนะครับผมคุยกันแล้วก็มีการ บอกกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกิมมิคดันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากนี้ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทำคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ให้แล้วกันนะครับ ก็ ให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเล่นมอล็อก9นะครับ มาอยู่กิลผมได้นะครับอเวนะครับผม รับทุกคนรับทุกเพศนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็คุยกันได้หลังไมค์นะฮะ โอเค วันนี้ ก็กราบ ผมจะพูดว่า กราบสวัสดีทุกคนนะครับกราบขอบคุณมากที่เข้ามารับชม วันนี้ไปละฮะ สวัสดีครับ อันนี้คนในกิลผมนะครับ ดูนะครับ เยอะขนาดไหน ดูข้างหลังนี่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 ตอนนี้กำลังทำอาหารกันอยู่นะฮะ ช่วง2 ทุ่มนะฮะ โอเค ไปงั้นผมไปกินข้าวกันก่อน วันนี้ไปละฮะ สวัสดีครับ